Power Animal ในกาโอเรนเจอร์คือสิ่งมีชีวิตจากโลกที่มีรูปแบบคล้ายกับสัตว์ป่า แต่มีขนาดใหญ่กว่าสัตว์ป่าทั่วไป มีความสามารถในการต่อสู้และรวมร่างกับสัตว์ตัวอื่นๆ เพื่อกลายเป็นนักรบวิญญาณราชันเพื่อต่อสู้กับออกที่ขยายร่างขึ้น วิญญาณราชันก็อย่างเช่นกาโอคิงเกิดจากการรวมร่างของกาโอไลออน กาโออีเกิล กาโอชาร์ก กาโอไบซัน และกาโอไทเกอร์ด้วยพลังรวมร่างสรรพสัตว์เป็นหุ่นยนต์หลักของกาโอเรนเจอร์แล้วก็ยังมีบางตัวที่มารบเมื่อพันปีก่อนและไม่ได้กลับสวนสวรรค์ยังอยู่บนโลกรอการค้นพบจากกาโอเรนเจอร์ก็เช่นกาโอ Elephant ที่เป็นช้างอยู่ในป่ากาโอยีราฟที่แปลงจากรถเครนแบบนี้ หรือไม่ก็กาโอกอริลลาที่เป็นเทพเจ้ารักษาป่า หาก Power Animal ถูกพลังชั่วร้ายครอบงำจะถูกเรียกว่าสัตว์มารในเรื่องที่ปรากฏขึ้นมาก็คือกาโอฮันเตอร์ที่เกิดจากการรวมร่างของกาโอวูฟกาโอลิเกเตอร์และกาโอแฮมเมอร์เฮดในช่วงแรกของเรื่องพ่อหนุ่มหมาป่านั่นแหละแต่ก็ยังสามารถชำระความชั่วร้ายให้กลายเป็น Power Animal เหมือนเดิมได้ โดยปกติจะอาศัยอยู่บนเกาะสวนสวรรค์ซึ่งเป็นเกาะลอยฟ้าขนาดยักษ์รูปตะภาพน้ำสามารถเรียกกาโอเรนเจอร์ขึ้นไปได้ หรือสามารถเรียก Power Animal จากสวนสวรรค์ได้โดยตรง แต่ส่วนมากจะใช้กับดาบราชันสรรพสัตว์และลูกแก้วกาโอในการเรียกไอ้ที่เสียบลูกแก้วแล้วก็ตื้อดือตื้อดือนั่นแหละ อีกเรื่องที่ชอบเลยก็คือการเคลื่อนไหวของสัตว์ในเรื่องนี้ทำออกมาได้ธรรมชาติมากๆ การขยับอะไรดู smooth ไปหมดดูกี่ทีก็ยังขนลุก